ทุกสมัยซอยน้ำตุ่มไทยนี่ให้อยู่เย็น เข็นมาล่ายหายห่อนย้อนพระองค์ทรงแล่ล้ำฮอดรัชกาลที่เก้าผู้ผ้าทำรัชกาลที่10ผู้สื่อสาให้เน่ายังและซอยสู้ ขอส้นอยู่ใต้ฉัตรเจ้า พออยู่หัวของเฮาเป็นข้าบาทฮอดศาสตร์ไหม เกิดอยู่ทินแดนใด น้อมภักดีแก่ท่าน ราชวงศ์จักรีนั้น ทรงพระเจริญ
ขบวนที่ 1 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยขบวนเทิดพระเกียรตินี้เป็น ธีมใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ครับ
ประกอบด้วยการแสดง หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ตอนนี้ชุดการแสดงกำลังเคลื่อนผ่านหน้าทุกท่าน บริเวณถนนหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน เสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงของเราทุกคนครับ
ไทยทุกวันนี้มีสุขทุกวันวานเหนือกลางใต้อีสานสุขสำราญมานานปี บุญญาพระโอราชวงศ์จักรี น้อมสดุดี พระราชวงศ์ทรงพระ เจริญ โอนอขอเดชะ พระอาญามีพ้นเกลา มีพ้นเกลา ให้เฮาเกลากระหม่อมศิรการนอบน้อม พระจอมเจ้าของชาวไทย สุขใดบ่มีไผมาเทียมเท่า มาเทียมเท่าปวงเฮาไว้ชาวไทย อยู่ทั้งใดกะใสแจ้งหงใสแจ้งทั่วบ้านปั่นพินทอง คุณขององค์ภูมิพลพระองค์ไทย พระองค์ไทย ล้นหลายแนวโครงการ นำแนวคิดพระราชทาน พระราชทานจนเมืองบ้านได้ฮุ่งเฮือง ทั่วเมืองหลักพอเพียงดำริไว้ ดำริไว้ ให้พอใจในต้นเฮา เศรษฐกิจสิค่อยก้าว ขยันไว้ให้อดทน ทั้งฝนคันบ่ตกลงดินแห้ง โอ้ยดินแห้ง พระทรงแจ้งให้จัดเตรียม เหตุผลเทียมแต่ฟากฟ้า เทวาไทยแม่นพระองค์ ยังทรงให้มีดอนเขื่อนขัน เขื่อนขัน กังหันชัยพัฒนา คู่กับป่ารักน้ำ ป่ารักน้ำ ซุ่มเย็นล้ำแก่พ้องไทย ดีหลายชาติใดๆ กะย่อยอง กะย่อยอง พอประคองและลิงลำ ทศพิธราชธรรม ล้นลื่นล้ำ พ่อหลวงเจ้าเพิ่นทรงมี เป็นศรีไทยแท้เอ่ย
ที่ทุกท่านได้รับชมในขณะนี้เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ออกแบบโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเฮือนกองคำผ้างามตามวิถีครับ
รัชกาลที่ 10 ทรงสืบสาน พระราชทานโครงการของพ่อหลวง ได้สานต่อก่อประโยชน์ให้ไทยทั้งปวง ดังปณิธานของพ่อหลวง ราชบิดาพระภูมิพล
และที่กำลังผ่านหน้าทุกท่านไปครับ เป็นขบวนเทิดพระเกียรติ ที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ครับ พร้อมเครื่องสูงบังสูรบังแส้ และต่อด้วยขบวนภาคพื้นชาติพันธุ์แต่บรรพกาล นบนอบสักกาพระศรีสัตนาคนหุต โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอเชิญทุกท่านรับชมขบวนนี้ได้ครับ เสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับขบวนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
พระปฏิมาค่าล้ำ คู่เมืองขอนแก่นคำ แต่ท้าวเคียเมืองแพงอยู่